สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับในรายการทีวีไทยไกด์ ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับอาจจะเปลี่ยนแนวฉีกแนวจากสถานที่ท่องเที่ยวที่พี่ชลีเคยพาท่านผู้ชมไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับวันนี้จากคำเรียกร้องนะครับก็เขาก็อยากให้เรามาทำเกี่ยวกับเกษตรชุมชนนะครับเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่ตามหมู่บ้านตามครัวเรือนเขาทำกันนะครับวันนี้นะครับพี่ชลีก็ มาได้เอาเกษตรชุมชนอีกแห่งหนึ่งนะครับในอำเภอบ้านลาดนะครับตรงนี้เขาจะทำพวกอะไรผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับมันฉาบอะไรกล้วยฉาบหรือว่าอะไร ของฉาบๆนะครับที่ส่งให้พวกเราท่านๆนะครับรับประทานกันนะครับตาม Otop ต่างๆนะครับแต่ที่นี่เขาขึ้นชื่อลือชาในเขตของอำเภอบ้านลาดเลยครับว่าอร่อยมากๆนะครับภายในบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นสวนละมุดนะครับซึ่งตรงนี้ ซ้ายขวาพี่ชาลีนะครับก็จะเป็นพวกสวนละมุดทั้งหมดนะครับเพราะตรงนี้ก็จะมาเป็นลักษณะของสวนละมุด บ้านลาดนี่ก็จะมีทั้งมะนาว มีทั้งละมุด นะครับแล้วก็มีพืชล้มลุกต่างๆเป็นพืชผลทางการเกษตรนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าอุตสาหกรรมในครัวเรือนสำหรับชาวบ้านลาดเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็สถานที่แห่งนี้นะครับอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่จรีก็เดินเข้ามาภายใน เป็นบ้านของแม่อีทนะครับแม่อีทจะเป็นอยู่ในเขตของวัดป่าแป้นนี่เองนะครับ วัดป่าแป้นนี่จะอยู่ในเขตของอำเภอบ้านลาดนะครับซึ่งที่นี่นะครับเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนนะครับที่น่ายกย่องนะครับแล้วเพราะว่าที่นี่เขาทำ ผลิตผลขนมเกี่ยวกับพวกฉาบมีน้ำตาลนะครับพวกนี้จะอร่อยมากๆแล้วก็ส่งทั่วไปเลยในจังหวัดเพชรบุรีเดี๋ยวต้องไปแอบดูครับว่าแม่อีทำอะไรครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็มานั่งประจบแม่อีทนะครับเพราะตรงนี้เขาจะทำขนมก็เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวต้องมีรายการขอขนมกลับบ้านนะครับแต่ก็คงจะต้องซื้อกันแหละครับเพราะว่าไม่มีอะไร ไม่มีของถูกในโลกนี้แต่ที่นี่ก็ไม่ได้แพงนะครับแต่ของเขาอร่อยจริงๆนะครับแม่อีทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ทำอะไรนะฮะ
ปอกเผือกปอกเปลือกปอกมัน <laughs> ใช่ใช่
ปอกเผือก อันนี้มันใช่ไหม ไอ้นี่มันที่เราต้มอย่าง
ยังไม่ต้ม
คือกินไม่ได้ตอนนี้
ไม่ได้จ้ะต้องไปทอด
ต้องปอกเป็นแผ่น
ฝาน ใช่ต้องไปสไลด์
สไลด์
ใช้เครื่องสไลด์ออกมาเป็นแผ่น
อ๋อ เป็นแผ่น
จ้ะ
แล้วจากสไลด์เป็นแผ่นเรามีอะไรบ้างมีมัน
มีมัน
มี
มีมันม่วง
มันม่วง
มันเหลือง
มันอ๋อมันสีเหลือง
จ้ะแล้วก็เผือก
แล้วก็เผือก
จ้ะ
อ๋อกินเผือกติดฟันกินมันติดเหงือกไอ้พวกนี้นะแต่กินของเราไม่ติด
<laughs> ไม่ติด
แต่อาจเป็นเบาหวานได้ครับเพราะว่ามันมีน้ำตาล
ใช่มีน้ำตาล
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเป็นวัตถุดิบนะครับจะใช้ ก็เป็นมันเป็นเผือก
จ้ะ
เอามาฝานแล้วมาแปรสภาพ
ใช่
โดยปรุงรส
ใช่
ใช่ไหมครับ อุตสาหกรรมของเราก็เห็นกี้นี้เห็นก็มีแม่
ใช่
มีน้องมีพี่น้องมีลูกหลานมาทำกัน
ใช่หลานห้าจ้ะ
อ๋อตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไร
หัวเกาะลุงโลด
หัวเกาะลุ่งโลดติดกับวัดเกาะแก้วนี่มันเขตอำเภอบ้านลาด
เกาะแก้ว เขตอำเภอบ้านลาด
ถ้าเราจะมาที่นี่เราก็มาตั้งจุดที่วัดเกาะแก้วหรือว่าที่ไหน
ไม่วัดป่าแป้นหน้าวัดป่าแป้นแล้วเข้ามาข้างหลัง
อ๋อวัดป่าแป้นใช่ไหม
ใช่ วัดหลวงพ่อหิน
ถามชาวบ้านเขาแถวนี้ว่า มาหาแม่อีทเขารู้จักกันหมดไหม
ใช่ รู้จัก
รู้จักนะเป็นคนใหญ่คนโตเป็นคนดัง
หมดจ้ะ <laughs>
<laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเป็นขั้นตอนแรกนะครับก็คือเราต้องมาสไลด์ ปอกมันปอกเผือกนะครับ
อ่า จ้า
แต่ตอนนี้ยังกินไม่ได้ครับกินไปสงสัยตายแน่มีไซยาไนด์ต้องไปแปรสภาพก่อน
จ้า
เดี๋ยวต้องเข้าไปดูเดี๋ยวตอนนี้น้องก๊อฟใช่ไหมฮะน้องก๊อฟเป็นเจ้าของอุตสาหกรรมนี่แหละครับ
ใช่ ใช่
เขากำลังทำกันอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ แม่สไลด์เลย
ใช้เครื่องสไลด์
อ๋อใช้เครื่องโอ้โห
ใช้เครื่อง
ไม่ธรรมดาใช้เครื่อง
ใช้เครื่องใช่ใช้เครื่องสไลด์
อ๋อมีเครื่องสไลด์
ใช่
อ๋อ นี่สิถึงว่าเป็นอุตสาหกรรมนะมันไม่ใช่แบบบ้านๆแล้วมันไม่ต้องใช้มีด
อ่า ใช่ไม่ใช่มีดไม่ไหวแล้ว
ถ้าให้ผมสไลด์นี่เดี๋ยวมีเนื้อผมติดไปด้วย
<laughs> เนื้อใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับท่านผู้ชมครับ อ๋ออันนี้เราก็มา
ทอด
กวนทอด
ทอดค่ะ
อันนี้ทอดใช่ไหม
ใช่จ้ะ
น้ำมันนี่เราไม่ได้ใช้น้ำมันเก่าน้ำมันใหม่ทั้งหมดนะ
น้ำมันใหม่
ใหม่ทั้งหมด
จ้ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ทะเลก็ยืนอยู่กับน้องก๊อฟนะครับเป็น แผนกอันอย่างนี้เขาเรียกแผนกอะไรแผนกทอดนะครับซึ่งในนี้จะมี
แผนกทอดค่ะ มันม่วงค่ะ
มันม่วงอ๋ออันนี้เหรอ
จ้ะ
อันนี้คือมันสีม่วง
ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ที่แม่ปอกเนี่ยเด็ก
เขาเรียกอีกอย่างว่ามันต่อเผือกจ้ะ
มันต่อเผือกอ๋ออันนี้ที่แม่ปอก
มันต่อเผือก
เมื่อกี้นี่นะ
มันกะปิ
ปอกเปลือกออกแล้วมาเข้าเครื่องสไลด์
จ้ะ
แล้วจากปอกเปลือกเข้าเครื่องสไลด์ก็เอามาทอด
ทอดทอด ทอดจืดค่ะทอดจืดกระทะแรก
กระทะแรก ทอดจืด แล้ว
แล้วก็อันนี้ก็กระทะทอดจืดอะค่ะแต่น้ำมันมันรวมกันแล้วคือมันเหลือน้อยก็เลยไปทอด
เนี่ย อันนี้กระทะ อ๋อพอได้มาปุ๊บเราไปทอดจืดก่อน
ใช่ค่ะทอดจืดเสร็จแล้วก็มาคลุกน้ำเชื่อม
อันนี้น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมค่ะ
อ๋อน้ำเชื่อมนี่ก็น้ำตาลโตนดไหม
ไม่ใช่ค่ะน้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
ค่ะ
ถ้าเราใช้น้ำตาลโตนดมันจะเป็นยังไงไหม
มัน
มันก็หวาน
ไม่มันหวานค่ะแต่ว่ามัน
ไม่ว่างนะ
ไม่ว่างมั้งคะ
มันไม่ว่างนะ
ไม่ว่างว่างในที่นี้หมายถึง
เงาเงาอะค่ะ
มันเป็นเงา
เงาเงาใช่ไหม
แล้วก็เวลาทอดอะน้ำตาลมันจะไหม้ก้นกระทะมันจะปุดขึ้นมาทำให้น้ำมันไหม้
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋ออันนี้ไปคลุกน้ำตาลเสร็จแล้วก็ลงทอด
ค่ะแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำเชื่อมแล้ว
เสด็จน้ำเชื่อม
ก็มาทอดซ้ำอีกทีหนึ่ง
แล้วมาทอดซ้ำอีก
ค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมครับมันค่อนข้างเยอะ เอามาทอดจืดก่อนทอดจืดเสร็จปุ๊บ เอาไป
คลุก
คลุกน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
พอคลุกน้ำเชื่อมเสร็จ
ค่ะ
ก็เอามาทิ้งไว้ให้น้ำเชื่อมมันลง
เสด็จ
เสด็จ
เสด็จน้ำเชื่อมก่อนแล้วก็ค่อยลง
อ๋อเสด็จมา อ๋อให้มันลงพอลงเสร็จปุ๊บ
ค่ะ ก็มาทอด
มาทอดจริงเพื่อ
ทีหนึ่ง เพื่อให้มันกรอบอยู่ได้นาน
อ๋อนี่คือกรรมวิธีเขาก็คือค่อนข้างยุ่งยากกว่าที่เราจะไปรับประทานกันเนี่ยครับพอทอดอันนี้เสร็จก็มา
ใช่ค่ะ
ตั้งแห้ง
ค่ะให้มันสะเด็ดน้ำมัน
เสด็จน้ำมันก่อน
ค่ะ
อ๋อนี่เป็นกรรมวิธีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับการทำมันม่วงส่วนมันจะมีเผือกด้วยใช่ไหม
มันม่วงมันเหลืองเผือกทำเหมือนกันหมด
อันนี้คือมันเหลือง
มันเหลืองค่ะ
อันนี้มันเหลืองใช่ไหม
ค่ะ
มันเหลืองมันเป็นสีเหลืองของมันอยู่แล้ว
ใช่ครับมันจะเป็นสีไข่อะนวลเหลืองนวลไข่แต่พอมาทอด
ใช่
เป็นมันชนิดเดียวกันแต่คนละสีเลย
มันจะเหลือง
คนละพันค่ะคนละพัน
อ๋อไอ้มันสำปะหลังเนี่ยไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะเขาเรียกมันไข่
มันไข่
ค่ะมันไข่
อ๋อ อันนี้ก็ทำแบบเดียวกัน
แบบเดียวกัน
แล้วก็มาลง
เหมือนกันค่ะเหมือนกัน
อ๋อ ก็จะมีมันมีเผือก
ค่ะ
ใช่ไหม อ๋อนี่ก็คือกรรมวิธีของเรา
ค่ะ
พอเสร็จจากตรงนี้เราไป packing
ใช่ค่ะ
อ๋อ ท่านผู้ชมครับก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องง่ายๆนะครับสำหรับกว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ให้เราได้รับประทานเป็นของว่างนะครับค่อนข้างยากยุ่งยากมากๆเลยนะครับนี่ก็คืออุตสาหกรรมในครัวเรือนอีกแห่งหนึ่งนะครับของอำเภอบ้านลาดเดี๋ยวก็ดูกันต่อๆไปครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็เป็นกระบวนการของแพ็คเดี๋ยววางก่อนเป็นกระบวนการของการ packing ละเดี๋ยวเราจะต้องเอามันม่วงมันเหลืองไปแพ็คเป็น
ถุง
เข้าเป็นถุงๆนะครับแล้วก็เพื่อส่งเพื่อจัดจำหน่ายตาม ศูนย์การค้าทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็ในเมืองเพชรทั้งหมดโอ้หนักครับไปดูกันครับเขาแพ็คกันยังไง ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่จรีก็เข้ามาอยู่ในจุดของการ packing นะครับซึ่ง วัตถุดิบนะครับซึ่งเมื่อตอนต้นนะครับที่พี่ชลีพาท่านผู้ชมเข้าไปดูว่าเขาต้องปอกมันยังไงนะครับพอปอกมันเสร็จปอกเผือกเสร็จ ก็จะเอาไปทอดซึ่งทอดนี่มันจะยุ่งยากมากไหนจะต้องทอด ทอดกับน้ำมันธรรมดา เสร็จแล้วเอามาให้สะเด็ดน้ำ สะเด็ดน้ำมันแล้วก็เอาไปคลุกกับน้ำหวาน จากน้ำหวานเอามาทอดซ้ำเพื่อความกรอบของมันนะครับทีนี้พอทำกระบวนการนั้นเสร็จก็เอามาเป็นกระบวนการของการ packing ลงห่อนะครับตรงนี้เขาก็จะมีทั้ง มีแผนกกรอก เป็นกรอกถุงนะครับอันนู้นเป็นแผนกชั่ง อันนี้ชั่งนี่มันจะต้องประมาณสักกี่กิโล ต้องหนักแค่ไหน หนักแค่ไหนเอาหนักแค่ไหน
70 กรัมค่ะ70 กรัม
70 กรัมนะครับเวลามีแผนกกรอกพอกรอกเสร็จไปชั่งนี่70 กรัมพอชั่งเสร็จก็จะมีซีล ก็เป็นซีลถุง ซีลถุงอันนี้ก็จะ เป็นถุงขนาดพอเหมาะพอเหมาะนะครับซึ่งในOtop หรือว่าในสถานที่ขายของต่างๆขายของส่งของฝากเมืองเพชรอะไรนะครับก็จะขายกัน10 บาท20 บาท30 บาทก็แล้วแต่ขนาดก็แล้วแต่น้ำหนักแล้วแต่ปริมาณ เป็นไงครับท่านผู้ชม Otop ระดับชาวบ้านนะครับ เมื่อสักครู่นะครับที่พี่จรีพาเข้าไปดูในโรงงานที่เขากำลังกวนกำลังทอดกำลัง packing อะไร สรุปแล้วมันก็จะมาเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งในเพชรบุรีนะครับถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้าไปซื้อ ขนมของฝากตามร้านต่างๆนะครับก็จะมีให้เห็นง่ายๆเลยนะครับก็จะเป็นในรูปทรงเป็นถุงสี่เหลี่ยมสวยสันสวยงามนะครับแต่นะครับตามร้านต่างๆที่เขามาสั่งนะครับเขาก็จะใช้วิธีนี้นะครับพอสั่งไปเสร็จแหล่งผลิตอยู่ตรงนี้พอเข้าไปที่ร้านไม่ว่าจะเป็นร้านใครก็แล้วแต่เขาก็จะมีฉลากของเขาก็เอามาปิดนะครับฉลากเขาก็จะไปปิดเป็นยี่ห้อของคนนั้นคนนี้คนนู้นนะครับแต่ว่ากันตามจริงแล้วมันก็จะ ใช้ ยังไงดีก็ให้ชาวบ้านตามชุมชนต่างๆนะครับทำไปส่งมันก็เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนอีกอย่างหนึ่ง นะครับท่านผู้ชมครับจากจุดนี้นะครับที่พี่ชลีพาท่านผู้ชมมาดู กลุ่มเกษตรแม่บ้านนะครับของอำเภอบ้านลาดนะครับก็จะเป็นของแม่อีทนะครับซึ่งแม่อีทก็จะทำนี่เลยพวกบรรดาผลไม้ฉาบต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งสิ้นเขาก็จะมีฉาบวันนี้จะมีแค่มันฉาบกับเผือกฉาบเท่านั้นแต่ที่เนี่ยทำหลายๆอย่างเลยครับแล้วก็ส่งกระจายไปทั่วเมืองเพชรรวมทั้งต่างจังหวัดด้วยนะครับท่านผู้ชมครับจากจุดนี้นะครับเดี๋ยวพี่ชลีจะพาท่านผู้ชมไปชมเกษตรกรรมอีกแบบหนึ่งในรูปแบบผิดแปลกไปเลยนะครับจากตรงนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอบ้านลาดไม่ใช่ทะเลแต่เดี๋ยวพี่ชลีจะพาท่านผู้ชมไปที่ทะเลกันครับไปดู ผลิตภัณฑ์อีกอย่างหนึ่งซึ่งตอนนี้นะครับโด่งดังมากๆไม่ว่าจะเป็นรอบเมืองไทยนะครับประเทศต่างๆนะครับแล้วช่วงนี้ช่วง AEC ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าสาหร่ายพวงองุ่นนะครับเคยได้ยินไหมครับสาหร่ายพวงองุ่นนี้ก็จะเป็นสาหร่ายทะเลนี่แหละครับนำเอามาเพาะเลี้ยงนะครับด้วยผ่านกรรมวิธีจากกรมประมงที่เขาไปทำอะไรต่างๆมานะครับวิเคราะห์นะครับแล้วก็เอามาบริโภคมารับประทานซึ่งสาหร่ายพวงองุ่นนะครับพี่ชลีเคยรับประทานมาแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่โอ้โหสุดยอดเคี้ยวนี่กรุบกรุบกรุบอร่อยมากๆแถมบำรุงสุขภาพแก้โรคมะเร็งเอ่ยโอ้โหทุกอย่างท่านชายนี่ต้องทานเลยครับเพราะว่าช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพนะครับเดี๋ยวจากจุดนี้นะครับตรงนี้อำเภอบ้านลาดพี่ชลีจะพาท่านผู้ชมมุ่งหน้าไปนู่นเลยไปบ่อที่เขาเพาะเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นโดยตรงเลยแล้วเราไปดูซิว่าเขาเลี้ยงกันยังไงเขาดูแลกันยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันครับสำหรับสาหร่ายพวงองุ่นในประเทศไทยครับ
www.ที่พักเพชรบุรี.com ข้อมูลดีๆของชาวเพชรบุรี ไม่ว่าต้องการสิ่งใด เสื้อผ้า ที่พัก ร้านอาหารอร่อยๆ สถานที่ท่องเที่ยว อย่าลืมคลิกเดียว www.ที่พักเพชรบุรี.com
เชื่อไหมครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอายุ 54 แล้วครับผมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะครับข้อที่1เลยครับการออกกำลังกายต้องออกกำลังกายเป็นสม่ำเสมอและทุกวันนะครับแล้วที่สุดยอดจริงๆนะครับนี่เลยครับ นี่แหละที่ทำให้ผมอายุน้อยกว่าวัยนะครับอยากรู้เคล็ดลับอันนี้ไหมครับโทรมาสิครับรับรองไม่ผิดหวัง ท่านผู้ชมครับจากอุตสาหกรรมในครัวเรือนนะครับก็คือชุมชนเมื่อสักครู่นะครับที่พี่ชลีพาท่านผู้ชมไปในเขตของอำเภอบ้านลาดนะครับตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาชายทะเลเลยครับในบริเวณนี้เขาเรียกแหลมผักเบี้ยนะครับของ ก็น่าจะอยู่ในเขตของรอยต่ออำเภอเมืองอำเภอบ้านแหลมนี่แหละครับ ในบริเวณที่แห่งนี้นะครับมันก็จะติดกับทะเลนะครับซึ่งตอนนี้นะครับพี่ชลีมายืนอยู่ปากบ่อนะครับซึ่งเดิมทีสมัยก่อนนะครับ ชาวบ้านในเขตบริเวณนี้เขาก็จะ ทำนาเกลือกันนะครับเป็นอาชีพหลักนะครับแต่ตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าสาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยเป็นอะไรที่กำลังโด่งดังและฮอตฮิตมากๆสำหรับผู้บริโภคเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพนะครับก็อย่างนั้นเลยนะครับ บางท่านนะครับชาวบ้านบางคนเขาก็เอามาเปลี่ยนแปลงเอานาเกลือนี่แหละมาเปลี่ยนปรับสภาพดินปรับสภาพความเค็มนะครับแล้วก็มาเพาะเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ่อสาหร่ายพวงองุ่นของคุณกิฟต์นะครับก็คือเนเจอร์กิฟต์นะครับคือเขาทำสาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยเพื่อส่งออกนอกนะครับแล้วก็ วันนี้ก็ขออนุญาตเข้ามาถ่ายทำบรรยากาศถ่ายทำสถานที่เพาะเลี้ยงกันจริงๆเลยของสาหร่ายพวงองุ่นในเขตของเพชรบุรีครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็นั่งอยู่กับผู้บริหาร บ่อตรงนี้จะเรียกเป็นบ่อหรือเป็นฟาร์มได้
บ่อค่ะ
เป็นบ่อนะเป็นบ่อนะครับก็คือคุณกิฟต์นะครับคุณกิฟต์ก็จะเป็นเจ้าของบ่อเพาะเลี้ยง สาหร่ายพวงองุ่นนะครับไอ้สาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยจริงๆแล้วมันดังมาจาก ที่ไหนมาพอรู้ไหม
จากญี่ปุ่นค่ะ
จากญี่ปุ่นเลยเพราะว่าใช่ดิเพราะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นประเทศที่มันติดกับทะเลมันมีทะเลล้อมรอบ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นมนุษย์สรรหาอาหารกินเลยว่าได้ ทำไมถึงมาคิดทำสาหร่ายพวงองุ่นที่ในเมืองเพชรเรา
อ่าด้วยเราอยู่ใกล้ทะเลค่ะ
ใกล้ทะเล
ใกล้ทะเลแล้วก็
ยังไงอะวัตถุดิบ
วัตถุดิบได้
ได้
อ่าฮะ
แล้วไอ้พันธุ์เอาพูดถึงวัตถุดิบเนี่ยเดี๋ยวเราขัดจังหวะนิดนึงพันธุ์สาหร่ายเนี่ยเราเอามาจากไหนทำไมถึงเอามาปลูก
ประมงค่ะ
ประมง
ประมง
คือประมงเขาเอา มาทำเป็นตัวอย่างว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราเป็นสมาชิก
ใช่ค่ะ
เหรอเดิมทีเราทำอะไร
นาเกลือค่ะ
นาเกลือ
ใช่
ไม่ดีหรือไง
ดีค่ะแต่เราก็แบ่งส่วนหนึ่งนาเกลือก็ยังทำอยู่
ดี ยังทำอยู่
ใช่แล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งเอามาทำเป็นบ่อสาหร่ายพวงองุ่น
มาทดลองว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
ใหม่ๆทำอยู่เยอะไหมหลายบ่อนี่มันก็เป็นไร่ๆใช่ไหมทำใหม่ๆทำอยู่กี่ไร่อะ
ใช่ค่ะ อ่าบ่อนี้จะกว้างประมาณ3 ไร่กว่า
3 ไร่กว่า
ใช่
3 ไร่กว่าอ๋อแถวๆด้านข้างเคียงนี่ก็เป็นนาเกลือของเราไปเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ก็ขายเกลือไปด้วยทำสาหร่ายพวงองุ่นไปด้วย
ใช่
ทีนี้พอมาเริ่มทำสาหร่ายพวงองุ่นเนี่ย มัน ผลตอบรับของตลาดหรือว่าเอางี้ก่อนดีกว่า มาทำเอาลองรับประทานดูหรือยัง
ทานแล้วค่ะ
ทานแล้วมันอร่อย
อร่อยค่ะ
สาหร่ายพวงองุ่นนี่มันต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่า
เอามาแบบอื่นได้ไหม
ได้ค่ะอย่างเป็นญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะกินกับวาซาบิเหมือนกับ
วาซาบิ
ใช่ค่ะกินกับซอส
ทำจิ้มโชว์อะไรพวกนี้เหรอ
ใช่ค่ะเหมือนคล้ายๆกินกับปูอัดค่ะ
อ๋อเหรอรสชาติก็คือพี่ชาลีเคยลองกินดูมันก็กรุบกรุบอร่อยอร่อยมันไม่เหมือนเรากินผักเลยนะ
ใช่ ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนนะมันเหมือนกินกับอะไรเหมือน
เหมือนไข่แบบอะไรไข่กุ้งที่เป็นเล็กๆบนซูชิอะค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ เหมือนไอ้นี่ที่มากินเหมือน วุ้น
ใช่ใช่
เหมือนวุ้นเหมือนแยมเหมือนอะไรทุกอย่างเนี่ยอ๋อก็เลยมาเริ่มทำเป็นสาหร่ายพวง
ใช่
เหรอ อ๋อ วิธีการทำยากไหม
ยากไหมไม่ยากค่ะแต่ต้องดูแลเอาใจใส่
เหมือนลูกอ่อนไหม
เหมือนค่ะ
เหรอท่านผู้ชมครับ วิธีการทำแต่จริงๆแล้ววิธีการทำที่นี่นะครับมันมีอีกหลายขั้นตอนเลยไหนจะเช็คน้ำเช็คอะไรต่าง
ต้องวัดค่าน้ำค่ะ
ๆเดี๋ยวน้องกิ๊ฟพาพี่เดินดูสาหร่ายตัวอย่างสาหร่ายองุ่นหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองดูกันครับอีกทีหนึ่งไปดูสาหร่ายพวงองุ่นกันครับ อันนี้ก็คือเป็นยังไงเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างของสาหร่ายหรือไงฮะเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้เป็น สาหร่ายที่เราเก็บแล้วก็แต่งแล้ว
แต่งแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คือความยาวอะไรต่อมีอะไรคือพอคำละว่างั้นเถอะ
ใช่อันนี้คือจะเป็นไซส์เล็กนะคะ
ไซส์เล็กเหรอ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ยังเล็กเหรอ
เล็กค่ะ
อ๋อนี่เขาไปทำกินยังไงฮะ
ก็อันนี้ก็เอาไปกินสดอะค่ะ
กินสด
กับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ใส่สลัดก็ได้
อืม พวกนี้เนี่ยอายุของการเจริญเติบโตของมันเนี่ยนานแค่ไหน
ก็2 เดือนค่ะถึงจะเก็บ
2 เดือนเก็บผลผลิต
ใช่ค่ะเริ่มเก็บผลผลิตได้
เริ่มเก็บผลผลิตที่2 เดือน
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ก็คือสาหร่าย พวงองุ่น อันนี้ก็เป็นบ่อของเราเองเลย
ใช่ค่ะ
เราเปิดกิจการมานานยังฮะ
ก็เริ่มมาเป็นปีแล้วค่ะ
เป็นปีแล้ว
ใช่ค่ะ
เหรออ๋อนี่ก็คือสาหร่ายพวงองุ่น เป็นไงครับท่านผู้ชมนี่ก็คือสาหร่ายพวงองุ่น อร่อยครับ กินมันจะเหมือนกับเคี้ยวแล้วกรุบๆนุ่มๆนิ่มๆนะครับ เสียดายว่า ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ด ถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดคงจะอร่อยมากกว่านี้ เราก็จะน้ำจิ้มโรย แล้วก็กินนะครับอร่อยมันเป็นอาหาร กินเล่น แต่หารู้ไหมว่า คุณประโยชน์ของมันมหาศาลเลย ต้านอนุมูลอิสระเสริมสมรรถภาพทางเพศ ป้องกันมะเร็ง นะครับแล้วก็ เป็น อะไรที่มีระบบขับถ่ายด้วยช่วยย่อยอาหารช่วยกากอาหารล้างลำไส้อะไรต่างๆตรงนี้ นะครับตอนนี้เราก็มาที่ฟาร์มเนเจอร์กิฟต์นะครับซึ่ง ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ของที่ทางฟาร์มนะครับก็ลองโทรมา ติดต่อเรียนรู้เขามีทั้งส่งสอนการเพาะเลี้ยงนะครับส่งแม่พันธุ์ของสาหร่ายเนี่ยให้เราไปปลูกนะครับแล้วก็จัดจำหน่าย เห็นว่าเขาส่งไปยันต่างประเทศด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับแต่เป็นที่น่างงว่า ชายทะเลฝั่งชลบุรีระยองมาซื้อที่นี่ มันน่าจะเกี่ยวกับคุณภาพน้ำและคุณภาพดินมากกว่านะครับ วันนี้นะครับรายการทีวีไทยไกด์ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทั้ง เกษตรชุมชนของแม่อีทนะครับแล้วก็ของคุณกิฟต์นะครับเฟิร์มฟาร์มเนเจอร์กิฟต์นะครับที่อนุญาตให้เราเข้ามาถ่ายทำ ในสถานที่ของเขา นะครับท่านผู้ชมครับเที่ยวเมืองไทยง่ายๆเลยครับคลิกเดียวคำว่าไทยไกด์นะครับอย่าลืมนะครับลองติดตามรายการของพี่ชลีไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมจะได้ความรู้ได้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเยอะแยะมากมายภายในเมืองไทยนะครับท่านผู้ชมครับย่อโลกในมือของท่านให้แคบลงกับรายการทีวีไทยไกด์และพบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ